สวัสดีค่ะ จากครัวสมพรนะคะ ครัวสมพรวันนี้นะคะ จะต้มก๋วยเตี๋ยวกินนะคะ นี่เลยจ้าก็จะมีหมูสับนะคะ นี่หมักไว้แล้วนะคะ แล้วก็จะมีลูกชิ้นหมูนะคะ นี่เลยจ้า เต้าหู้นะคะ หั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้มก๋วยเตี๋ยวค่ะ วันนี้ไม่ได้หุงข้าวนะคะ ลูกหลานเต็มบ้านเลยก๋วยเตี๋ยว 2 กิโลนะคะ ซื้อมา 2 ถุง 2 กิโลนะคะ นี่เลยจ้าเราก็ไปลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวกันก่อนเลย นี่จ้า ลวกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เส้นก๋วยเตี๋ยว นี่จ้านิ่มๆแบบนี้นะคะ เราก็ลวกไว้ก่อน เดี๋ยวเราก็จะไปต้มน้ำซุปนะคะ นี่จะเป็นถั่วงอก ลวกไว้นะคะ มีทั้งดิบแล้วก็ไม่ดิบ แล้วก็จะมีผักกวางตุ้งก็คะน้า นี่จ้าต้มน้ำซุปก่อนนะคะ ต้มกระดูกหมูแล้วก็หัวไชเท้า ต้มกระดูกหมูให้เปื่อยก่อนนะคะนี่จ้ากระดูกหมูเริ่มเปื่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ลูกชิ้น แล้วก็หมูบดลงไปทีหลังนะคะ นี่นะคะเราก็ใส่ลูกชิ้นใส่เต้าหู้ แล้วก็หมูบดที่เราปั้นเป็นก้อนๆไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยนี่เครื่องเต็มหม้อเลยนะจ๊ะ อันนี้หม้อใหญ่มากๆเลย กิน 5-6 คนนะคะ วันนี้ก๋วยเตี๋ยว 2 กิโลนี่จ้าน่ากินมากๆเลยกำลังร้อนๆนะคะ กินแทนข้าวนะคะ มื้อนี้ต้มก๋วยเตี๋ยวหมูลูกชิ้นนะคะ
ไหนผักเนี่ยเหรอ
นี่เลยจ้าเดือดแล้วกระดูกหมูก็เปื่อยแล้ว เราก็มากินกันเลยจ้า
มีอะไรขึ้นมา
นี่นะคะ ใส่เส้นใส่ถั่วงอก นี่นะคะ เราก็มาใส่น้ำซุปกันนะคะ อร่อยอร่อยจ้า วันนี้ปรุงรสตามใจชอบเลยนะคะก๋วยเตี๋ยวชามใหญ่ๆ อร่อยมากๆเลยจ้า แล้วก็มาเติมเครื่องปรุง นี่นะคะ ใส่พริกป่นนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาล ตามด้วยกระเทียมเจียว นี่หอมๆก็ชวนเพื่อนมากินด้วยกันนะคะ อร่อยมากๆเลยจ้าก๋วยเตี๋ยวหม้อนี้ฝีมือแม่สมพรจ้า อร่อยอร่อยจ้า เมนูหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามรับชมนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้สมพรด้วยนะคะ นี่จ้าอร่อยอร่อยมากินด้วยกันนะคะ นี่เลยจ้าก๋วยเตี๋ยวหมูลูกชิ้นนะคะ ก็เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปจ้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ไปค่ะไปกินด้วยกัน